สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะทุกท่านเราพามาชมกับบ้านและที่ดินค่ะ พื้นที่นี้นะคะมีพื้นที่กว้างขวางสามารถทำสวนทำเกษตรกันได้นะคะทุกท่าน หรือจะต่อยอดเป็นเกษตรผสมผสานเชิงธุรกิจก็สามารถต่อกันได้นะคะ ต่อยอดได้สบายค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะต้องแจ้งกันก่อนนะคะว่าเป็นที่ดินพทบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ และสามารถออกรังวัดเป็นสปก.ได้นะคะ ในพื้นที่ค่ะปลูกเป็นผลไม้นะคะ ไม้ผลหลากหลายชนิดค่ะ มีทุเรียน มังคุด ลำไย มะนาว อินทผลัม รวมถึงป่าสักประมาณ สิบ ไร่ด้วยนะคะ บนพื้นที่ค่ะมีลำน้ำไหลผ่านนะคะ ซึ่งน้ำไหลไม่ขาดสายค่ะทุกท่าน วิวธรรมชาติสุดๆเลยทีเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะเจ้าของส่งต่อนะคะในราคา สามล้านเก้าแสนบาทค่ะ อยู่ที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ห่างเขื่อนห้วยไม้เต็งประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากแยกห้วยไผ่สวนผึ้ง ห้า กิโลเมตรนะคะ สนใจต้องการไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ อยู่สไตล์บ้านสวนทำไร่ทำสวนนะคะ เบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองแล้วนะคะ แปลงนี้ค่ะบรรยากาศดี เหมาะแก่การอยู่อาศัยด้วยนะคะ หรือจะต่อยอดธุรกิจก็ได้ ที่ดินพทบห้านะคะ สามสิบห้า ไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ หรือท่านใดต้องการที่จะติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อคอยคุยขอพิกัดขออะไรเพิ่มเติมนะคะ ท่านก็สามารถแอดไปตามเบอร์ ไลน์ ได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์แอดไลน์ได้ด้วยเนาะ สองช่องทางนะคะสำหรับการติดต่อผู้ขายโดยตรง JK โนเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ ถ้าถูกใจยังไงติดต่อกันได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ถูกใจว่าพทบห้านะคะ ก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะ เพราะทางเราก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ